สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลนะคะแล้วก็ชาวราศีมิถุนนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะประจำเดือนพฤษภาคม65นะคะเป็นการพยากรณ์นะคะในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็การเงินชีวิตโดยรวมทั่วๆไปนะคะว่า พฤษภาคมนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ผู้น่ารักนะคะ ที่คอย support นะคะ ดูแลนะคะช่องของกวางนะคะ Edinnosstarot99 นะคะก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะเอาไว้ให้กับเพื่อนๆนั้นได้ลองไปหาซื้อรับประทานดูนะคะอิ่มได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องนะคะหาซื้อได้ง่ายนะคะตาม 7-Eleven ทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะกวางก็ขอฝากเอาไว้เขาก็มีหลากหลายรสชาตินะคะออกมาเรื่อยๆนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองนะคะไปหาซื้อมารับประทานดูนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดการพยากรณ์นะคะสำหรับคนธาตุลมนะคะประจำเดือนพฤษภาคม65โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์กันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะชีวิตโดยรวมนะคะกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะว่าพฤษภาคมนั้นมีอะไรดีๆเข้ามานะคะแล้วมีอะไรที่ไพ่เขาแจ้งเตือนเราที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะขออนุญาตทวนราศีเกิดนะคะชาวกุมภ์นะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์นะคะถึง14มีนาคมนะคะชาวตุลนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17ตุลาคมนะคะถึง15พฤศจิกายนนะคะชาวมิถุนนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15มิถุนายนถึง14กรกฎาคมนะคะ กวางกำลังจับไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ10ใบนะในเรื่องของ การงานการเงินนะคะแล้วก็ชีวิตโดยรวมทั่วๆไปนะคะพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะสักครู่นะจ๊ะเพื่อนๆ โอเค สิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งดีๆที่จะเข้ามา7เหรียญ ช่วงนี้เรามีความคาดหวังสูงเนาะในเรื่องของ ทุกๆด้านนะคะชีวิตของเรา Magician นะคะคุณกำลังพยายามที่จะคอย support ตัวเองนะคอยให้กำลังใจตัวเองช่วงนี้เหมือนกับเราต้องรักตัวเองไปก่อนน่ะสำหรับธาตุลมอ่ะถามว่าสภาวะรอบข้างนี้ดีไหมก็ดีนะคะแต่เหมือนกับเราไปอยู่ในสังคมที่มันมีการแข่งขันสูงนะคะแล้วคนธาตุลมน่ะนะคะคุณก็ทำได้ดีด้วยนะกับการที่คุณจะไปลงแข่งอะไรก็ตามนะคะคุณยังกุมชัยชนะอยู่นะ1ดาบเข้ามานะคะแต่อาจจะต้อง ใช้ power ใช้จริตของเรานิดนึงนะคะในการที่เราจะต่อสู้นะคะโอเคกวางมองว่าเป็นเรื่องของการสร้างผลงานการทำงานนี่แหละนะที่เพื่อนๆอาจจะมีความซีเรียสนะคะแล้วมันเหมือนกับมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงตัวทีนี้มันมีไพ่8ถ้วยเข้ามาในตำแหน่งนี้นะคะอาจจะหมายถึงว่า เราขาดความมั่นใจไปเยอะนะคะเราอาจจะไปเจอใคร คนมากมายที่มีความสามารถอะสำหรับธาตุลมก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกประหม่าในตัวเองทั้งๆที่คุณมีความสามารถแล้วก็มีของดีในตัวเองนะคะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวแสงยานุภาพสิ่งรอบข้างนะคะเราแค่เป็นตัวของตัวเรานะคะแล้วก็ พยายามงัดความสามารถที่เรามีเนี่ยแหละออกมาใช้นะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะThe Sun เข้ามา9ถ้วยเข้ามานะคะคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงเงี้ย หรือถ้าใครอยู่ในช่วงของการเรียนนะคะหรืออาจจะต้อง มีการแข่งขันนะคะในการสอบ การทำงานก็อาจจะต้อง ยังไงอะ แย่งชิงผลงานกันหรือแย่งชิงตำแหน่งกันจะเรียกว่าเป็นการแย่งชิงมันก็ไม่ใช่ เรียกว่าใครมีความสามารถนะคะวัดกันที่ความสามารถดีกว่าใครสามารถที่จะ มีความสามารถนะคะใน เฉพาะทางด้านการงานนั้นๆน่ะก็จะได้นะคะตำแหน่งงานนั้นไปนะคะหรือว่าอาจจะได้งานใหญ่ๆนะคะที่เราอาจจะต้องใช้สติปัญญานะคะใช้ความสามารถใช้ หลายๆด้านน่ะนะคะในการประกอบกันน่ะมันก็มีที่คุณอาจจะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เพราะคุณก็ไปเจอคนหลากหลายความสามารถเนาะแต่เราก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะที่มีความสามารถมีศักยภาพในตัวเองนะเจ็ดเหรียญเข้ามาฉะนั้นคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคุณมีของดีในตัว เพียงแค่เราอะนะคะมั่นใจในตัวเองก่อนอันดับแรกก่อนที่เราจะปล่อยของดีออกมาในตัวเราอะมันต้องเริ่มจากการที่เรามีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ แสดงออกมานะคะในแบบที่ตัวเราเป็นน่ะฟังรู้สึกว่าคนชื่นชมคุณเยอะนะ The Sun เนี่ย The Sun นะคะ แล้วก็มีไพ่9ถ้วยเข้ามาน่ะคนจะชื่นชมคุณเยอะแล้วคุณก็จะมีชื่อเสียงถ้าคุณปล่อยของนะคะหรือแสดงศักยภาพอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบข้ามคืนเลยนะ เอาจริงๆหรือถ้าใครแบบค้าขายออนไลน์นะคะแล้วคุณพยายามอาจจะทำวิดีโอตัวหนึ่งเพื่อ present ผลงานออกมานะคะความสำเร็จมันอยู่แค่เอื้อมแต่เพียงแค่ว่าตัวเราอาจจะไม่มีความมั่นใจอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเพราะคู่แข่งมันเยอะ นะคะคู่แข่งมันเยอะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกประหม่านะประหม่าคนรอบข้างคือเราอาจจะไปคิดว่าเฮ้ยคนอื่นเขาดูเหมือนแบบมีความสามารถมากๆอะนะเหมือนทั้งๆที่เราก็มีของนะแต่เราไม่กล้านะคะที่จะเอาของของเราอะนะคะออกมานำเสนอให้สู่สาธารณะเขาดูนะคะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีแล้วเราล่ะเรามีอะไรดีหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะไปมองแบบนั้นอีกทั้งที่เราเนี่ยนะคะมีของดีนะคะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะฉะนั้นไม่ต้องประมาทนะไพ่บอกว่า เอาสิ่งที่เรามีน่ะออกมาใช้เลยนะคะ ชื่อเสียงของคุณน่ะรออยู่ข้างหน้าไม่ต้องกลัวว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์เรานะคะ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีและเรา present นะคะ ในความเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วนะคะ เวลาจะทำอะไรนั่นแหละ อย่างที่บอกไป งัดเอาความเป็นตัวเราออกมาใช้นะคะ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ เอาความธรรมชาติของเรานะคะ ออกมานะคะ มันมีคนที่เขาชอบเรา คนที่เขาถูกใจเรานะคะ คนที่เขาประทับใจในตัวเรานะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ในเรื่องของการคอมเมนต์นะคะ การโดนวิจารณ์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยมันก็มีทั้งคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็คนที่เขาอาจจะวิจารณ์เรา มันเป็นโลกกะทำแปดค่ะเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาตั้งอยู่ดับไปนะคะ ฉะนั้นน่ะนะคะ ถ้าเราไม่แสดงศักยภาพในช่วงนี้ เราจะไปแสดงศักยภาพของเราในช่วงไหนล่ะนะ เพราะว่าโอเค คนรอบข้างเขาก็งัดของดีแต่ละคนออกมาใช้เหลือแต่คุณน่ะ คุณยังไม่งัดศักยภาพอะไรออกมาใช้ เพราะว่าความประมาทของเรา ความไม่กล้าของเรานั่นเองนะคะ โอเค The Lover เด็กเหรียญกวางไม่เห็นว่าการที่คุณจะเอาความสามารถมาใช้มันจะมีผลกระทบอะไรเลย มันอยู่ที่ความคิดเราอยู่ที่ การที่เรารู้สึกแบบยังไม่พร้อมมากกว่านะคะ ที่จะแสดงหรือว่าเฉิดฉายบนเวทีนะคะ มันมีเรื่องของการแข่งขันนั่นแหละเพื่อนๆทุกวงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ มันมีเรื่องของการแข่งขันอยู่แล้ว แต่คุณดูไพ่นะ คุณดูความสำเร็จของคุณนะคะ นะ มันเหนือ กว่าการที่คุณคิดนะคะ ในแง่มุมที่คุณไม่มีความมั่นใจอะนะ อะไรที่เรา ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ หรือไม่ได้คาดหวังเอาไว้อะนะคะ มันจะไกลเกินที่คุณรู้สึกว่าคุณเอื้อมไม่ถึงแต่เมื่อคุณเอาออกมาใช้นะคะ ของดีในตัวเองน่ะ มันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะอ่ะมีไพ่9ถ้วย The Sun Lover เด็กเหรียญคุณดูความสำเร็จซะก่อน นะคะ ฉะนั้นจงกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณจะไปเจอนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะ มันจะเป็นทั้งผล ดีต่อความรู้สึกนะคะ หรือว่าจะเป็นผลเสียต่อความรู้สึกเราก็รับนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่มันเข้ามาสิ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปรับมันนะ เด็กดาบเข้ามาคุณต้องลุยอย่างเดียวนะ ถ้าคุณอยากสำเร็จอะไรอะนะคะ เราจะนั่งมองโอกาสให้เข้ามาแบบนี้ไม่ได้ เหมือนกับเด็กดาบน่ะไพ่เขาบอกว่าคุณต้องลุย นะคะ เหมือนกับช่วงนี้ธาตุลมคุณมีโอกาสเข้ามานะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของโอกาสทางด้านการเรียน ทางด้านการงานนะคะ ในสังคม มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณกล้าที่จะลุยไหม คุณอาจจะเป็นคนขี้อายไหม คนธาตุลม คือบางอย่างเราอาจจะไม่กล้าแสดงออกนะคะ เราอาจจะไปประหม่าตรงที่คนรอบข้าง เราไปเห็นคนรอบข้างเขาโชว์ศักยภาพ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองเกิดความวิตกกังวล แต่มันเป็นความวิตกกังวลที่เราไปปรุงแต่งเอง โดยที่เรายังไม่ได้ลองนะคะ เอาศักยภาพของตัวเราออกมาใช้เลย นะคะ ปัญหาไม่มีอะไรเลย Magician อะ คุณแค่คิดไปเองอะว่าคนนั้นก็มีความสามารถคนนู้นก็มีความสามารถทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะคุณเองก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเช่นกันจงแสดงมันออกมาค่ะ Magician เนี่ยไพ่บอกว่าจงแสดงสิ่งที่คุณมีออกมานะคะแล้วคนรอบข้างเขาจะประจักษ์สายตาว่าคุณนั้นมีความสามารถที่โดดเด่นนะคะเพียงแค่คุณไม่กล้าเอาออกมาคนอื่นเขาก็ไม่เห็นนะคะว่าความสามารถของคุณคืออะไรแต่ถ้าคุณแสดงนะคะความสามารถออกมาแล้วก็กวางบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้ชั่วข้ามคืนเลยนะคะโอเคนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปพิจารณาแล้วก็ไม่ต้องเอาใครมาเปรียบเทียบกับตัวเรา ธาตุลมนะคะคุณอาจจะไม่มั่นใจนะคะในจุดเนี้ย ในจุดยืนของเราอ่ะฉะนั้นเรามีอุดมการณ์อะไรเราไม่สามารถเอาจุดยืนของเรานะคะหรืออุดมการณ์ที่เรามีไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้เพราะมันไม่เหมือนกันเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันเรามี character นะคะที่เรา มีความพิเศษที่จะแสดงออกไปและให้คนจดจำได้อะนะคะ ในเรื่องของงานของคุณชีวิตของคุณอะสิ่งดีๆที่เข้ามาก็คือเรื่องของชื่อเสียงนะคะธาตุลมคุณจะมีชื่อเสียงนะคะ แต่ในข้อที่คุณควรระวังอะกวางรู้สึกว่าเป็นความมั่นใจในตัวเราที่บางอย่างเราอาจจะขาดไปจริงๆอะนะคะโอเคเนาะต้องไปเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนะ เสริม power ให้กับตัวเองนะคะคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เราก็มีประสบการณ์นี่ใช่ไหมเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนะคะหรือเราเองก็ เก็บแต้มประสบการณ์มาเอาสิ่งที่เรามีทั้งหมดหรือว่าสิ่งที่เรารวบรวมได้ทั้งหมดจะมากจะน้อยนะคะการแสดงออกในครั้งนี้มันก็เหมือนกับเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราจะไปเพิ่มเติมสะสมประสบการณ์ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไงพออนาคตข้างหน้ามันมีโอกาสอะไรเข้ามาอีกนะคะเราจะได้รู้ไงว่าเราจะคว้าแล้วก็ทำโอกาสนั้นนะคะให้อยู่กับเราได้ยังไงนั่นเองนะ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกังวลสำหรับน้องๆที่อยู่ในวัยการศึกษาก็อาจจะกลัวในเรื่องของการแข่งขันการสอบเนี่ย อาจจะกลัวอาจจะประหม่านะคะเราอาจจะรู้สึกว่าแต่ละคนนะหัวกะทิเข้ามาทั้งนั้นเลยอะหรือบางคนอยากจะเรียนสายเนี้ยจะไปสายเนี้ยแต่คือทุกคนเหมือนกับเตรียมตัวมาดีอะทั้งที่ธาตุลมคุณก็เตรียมตัวมาดีนะ The Magician เนี่ยคือไพ่ของสติปัญญาของคุณหรือ ความตั้งใจที่คุณก็พยายามทำมาดีที่สุดแล้ว นะคะแต่เราก็ยังประหม่านะคะในสิ่งที่เราทำมันมาดีโดยตลอดฉะนั้นนะคะต้องเอาความมั่นใจของตัวเองนะคะในการที่เราจะลงแข่งขันในสนามจริงด้วยนะคะทั้งเรื่องของการสอบแข่งขันแล้วก็เรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการงานด้วยนะ ทีนี้ต้องขอเปิดกวางจะลองขอเปิดดูนะคะ ว่าเดือนพฤษภาคม65นี้ ธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ มิถุน กุมภ์ ตุลย์ มิถุนนะคะ จะมีอะไรเข้ามานะคะมีข่าวดีอะไรเข้ามาไหม มีไพ่6เหรียญเข้ามานะคะ โอเค ข่าวดีนะคะ จะมีอะไรเข้ามา มีไพ่ The Hermit นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาเพ่งเล็งคุณไว้เขาเพ่งเล็งคุณไว้ด้วยความสามารถนะด้วยสิ่งที่คุณแสดงออกมาฉะนั้นไม่ต้องอายนะคะไม่มีอะไรที่เราจะต้องมีอาการเขินอายนะคะถ้าความสามารถนั้นสิ่งนั้นนะคะมันอยู่ในกาลเทศะนะคะแล้วก็ความเหมาะสมอะนะคะคุณรู้ไหมว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะเขามองคุณนะคะตั้งแต่ นาทีแรกที่คุณเดินเข้าประตูมานะคะเดินเข้าประตูมาเขาก็เตะตาคุณแล้วว่าทำไมคนนี้บุคลิกภาพดีนะคะแสดงว่าคนนี้จะต้องมีของดีอะไรพลังงาน energy ของคุณเนี่ยนะคะมันส่งสัญญาณให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนน่ะนะคะเขา เล็งมาที่คุณและเขาก็คาดหวังที่ตัวคุณด้วยนะว่าคุณจะแสดงศักยภาพอะไรออกมานะคะเพื่อให้เขานั้นยอมรับโอเคไหม ไปต่อนะ Hermit 6เหรียญ Hermit นะคะ แล้วก็มีไพ่9เหรียญเข้ามาแสดงออกมาเถอะเพื่อนๆ นะคะสิ่งที่คุณแสดงออกมาน่ะนะคะจะมีหลายคนประทับใจน่ะชื่อเสียงกำลังรอคุณอยู่อะเพราะเป็นไพ่9เหรียญด้วยนะ อ่าฮะมันอยู่ที่ว่าเรากล้าหรือเปล่าเราพร้อมหรือยัง อีก2ใบ แล้วก็มีไพ่5ไม้เท้าเข้ามาการแข่งขันมันเยอะนะแต่ละคนก็ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อาจจะทำให้เราแบบว่าอุ๊ยกลัวรู้สึกวิตกกังวลแต่ผลลัพธ์มันออกมาดีนะถ้าคุณแสดงออกมานะคะบางคนอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองบางคนมีงานมีไอเดียงานดีๆอ่ะแบบเหมือนเราอยากจะ แสดงความคิดเห็นตรงนี้ออกมาให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้รับรู้รับฟังในตัวเราว่าเรามีความคิดยังไงนะคะแต่ธาตุลมก็จะแบบก้ำกึ่งอ่ะคือไม่กล้าที่จะโชว์ power ออกมาเต็มๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งเรากลัวว่าคนอื่นจะหมั่นไส้เราไหมเราไปคิดแบบนั้นอีกนะคะอย่างที่บอกไปอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของตัวเราให้เราแสดงจุดนั้นออกมาเลยค่ะนะใครจะไม่ชอบเราก็ช่างเขานะเราก็ต้องเข้าใจโลกนะคะมันมีทั้งคนชอบไม่ชอบอย่างที่บอกไปมันเป็นโลกกระทำแปดแต่คุณรู้ไหมการที่คุณปล่อยของออกไปอ่ะนะคะราชาถ้วยเข้ามามันเหนือการที่คุณคาดหมายไว้เลยอ่ะ จากการที่คุณรู้สึกว่าคุณอายคุณกลัวนะคะพอคุณโชว์ออกมาแล้วทุกคนปรบมือความอายความกลัวของคุณอ่ะมันจะหายไปเลยนะคะฉะนั้นมันก็คือประสบการณ์อย่างหนึ่งราชาถ้วยน่ะสิ่งอะไรที่คุณ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะนะคะมันเป็นไปได้เพียงแค่ว่า เราต้องปล่อยศักยภาพของเราออกมาเท่านั้นเองนะคะ อ่ะสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรคะ อือฮึ มีไพ่อัศวินดาบเข้ามา โอเค มีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะ สิ่งที่ต้องระวังเหรอ ตื่น คุณเขาเรียกว่าอะไรอะกระต่ายตื่นตูม พอเราไปอยู่ ในจุดที่มีคนหมู่มาก หรือเราจะไปนำเสนออะไรเกี่ยวกับงานอะคุณจะรู้สึกแบบลนลานอะมันไม่เหมือนกับการที่ เราฝึกที่หน้ากระจกอะหน้ากระจกเราพูด present ดีมากเลย แต่พอเราไปอยู่ในจุดนั้นอะคือมีแต่คนจ้องมองเราเราก็จะตกใจแล้วแบบตื่นตูมอะทำให้เราลนนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเสนองานอะไรอะกวางบอกเลยว่าเพื่อนๆจะต้องทำสมาธิหรือหาวิธีการสวดมนต์นะคะ หรือว่าใช้ปรัชญาอะไรก็ได้เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเราอะนะคะ คุณจะมองว่ามันยากอะการที่เราเดินไปหน้าประตูก่อนที่จะเข้าไปในห้องนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วเขาต้องการให้คุณพูด บางคนอยู่ในช่วงเวลาของการสัมภาษณ์งานด้วยนะ บางคนนะอาจจะรู้สึกตกใจ อาจจะรู้สึกกลัวนะคะ อาจจะวิตกกังวลมากเกินไปว่างานนี้เราจะได้ไหมนะคะ ความกลัว ของคุณน่ะมันจะไปตัดทอนความมั่นใจ แทนที่เราจะพูดอย่างมั่นใจกลับกลายเป็นว่าการที่เราไปพูดอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาดูคุณออกได้เลยว่าคุณเนี่ยประหม่าในตัวเองแล้วนะ ก็อาจจะต้องมีการพิจารณากันไปอีกทีนึงว่างานนี้เขาจะมอบตำแหน่งหน้าที่การงานให้คุณดีไหม ฉะนั้นอย่างที่กวางบอกไปอ่ะใดๆนะคะ เหนือไม่มีอะไรเหนือความสามารถของมนุษย์อะเพียงแค่ว่าสิ่งเดียวที่เราจะต้องเอาออกมาก่อนก็คือความมั่นใจของตัวเราอย่างเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆสิ่งที่เรากลัวๆกัน นะคะ กลัวว่ามันจะไม่ดี กลัวว่าใครจะว่ายังไงอย่างเงี้ยมันยิ่งไปกันใหญ่นะคะ จากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรจะได้มันกลับไม่ได้นะคะ บางทีมันไม่จำเป็นต้อง perfect ที่สุดหรอกเพื่อนๆนะคะ แต่เราทำให้มันดีที่สุดก็พอ มีไพ่6ดาบเข้ามานะคะ อ่าฮะ คุณอาจจะต้องไปฝึกเรื่องของความมั่นใจใหม่นะ แล้วก็มีไพ่2ดาบเข้ามา มันมีความวิตกกังวลเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ แรงเหวี่ยงสถานการณ์รอบข้างมันกดดันจริงๆนะคะ มันอาจจะเป็นงานที่ใหญ่ หรือบางคนที่แบบว่า กำลังอยู่ในช่วงของการสอบแข่งขัน บางคนสอบติดแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ผ่านบทสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ธาตุลมบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ present งานไม่ค่อยเก่ง present ตัวเองไม่ค่อยเก่ง แต่คือความสามารถมีนะ ธาตุลมจะเป็นคนที่ค่อนข้างยังไงล่ะ ถ้าจะใช้ความสามารถของตัวเองทำงานชิ้นหนึ่งออกมาคือคุณทำได้ดีเลยอะนะคะ มันเหมือนกับสติปัญญาของเรามันแล่นมากเวลาถ้าเราอยู่เงียบๆนะ แต่ถ้าเราไปอยู่กลางสังคมปุ๊บ มันจะทำให้คุณลน มันจะทำให้คุณแบบว่า และจะทำยังไงดี แต่ถ้าอยู่คนเดียวนะ คือทำแบบชิ้นงานออกมาอย่างละเอียดมากอะนะคะ แต่ถ้าคนอยู่เยอะๆเนี่ย คุณจะตื่นตูมมากๆสำหรับธาตุลม โอเค ไม่เป็นไร ถามว่ามันจะดีไหม มันก็โอเคดี เพียงแค่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราทำให้มันดีที่สุดถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคนเยอะๆนะคะ หรือว่าเราต้องไปพูดอะไรเยอะๆแล้วคน จ้องมาที่เราอ่ะมันทำให้เราเสียสมาธิให้คุณหลับตาแล้วก็พูดออกมานะคะ ในจิตวิญญาณของเราอ่ะนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราพูดตรงนี้ออกไปเรานำเสนอตรงนี้ออกไปมันคือการนำเสนอความเป็นตัวเรานะคะ แล้วก็ความคิดของเรานั่นเองนะ อ่ะ มาดูซิ เรื่องของการเงินล่ะคะ ขอเปิดเรื่องเงินนิดนึงนะสำหรับธาตุลม การเงินนะคะ มีไพ่ The World นะคะ การเงินมีไพ่ Strength เข้ามา มีไพ่ Star นะคะ การเงินโอเคไปได้เรื่อยๆนะสำหรับคุณมีเงินเก็บนะคะ มีเงิน support ตัวเอง แล้วก็มีไพ่9ไม้เท้าเข้ามานะคะ <laughs> ธาตุลมช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเหนียวบ้าง นะอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธไปนะอาจจะเป็นเพราะมันก็เข็ดแล้วนะ ให้ใครยืมไปนะคะถ้ามันไม่มีการใช้หนี้แบบล่าช้านะคะบางคนก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าส่วนใหญ่เงินที่เราหามาได้อะเราควรเอามา spoil ตัวเองนะไม่ใช่ออกไปกับคนอื่นหมดนะช่วงนี้ถ้าใครคุยกับคุณในเรื่องของเงินเนี่ยคุณบล็อกหมดเลยอะขอร้องแหละประมาณว่าช่วงนี้คือฉันต้องใช้เงินเหมือนกันคือคุณก็ต้องเอาเงินมาดูแลตัวเองคือคุณก็ต้องกินข้าวไงทุกวันนี้นะคะคือให้ใครไปแล้วไม่ได้คืนแบบเนี้ยคือคุณรู้สึกว่ามันเข็ดแล้วนะคะกับสภาวะตรงนั้นบางคนยืมไปเป็นปีคุณยังไม่ได้คืนเลยธาตุลม คุณเป็นคนใจดีนะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใจดีนะคะในเรื่องของเงินเนี่ยคือแบบใจดีมากคุณก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะคะทำให้ตัวเองนะคะรู้สึกสงสารคนอื่นทำยังไงก็ได้อะให้ตัวเองแบบรู้จักอุเบกขาเป็นอะแต่คุณจะเป็นคนขี้สงสารคนอื่นมากนะคะเวลาที่คุณไปสงสารคนอื่นน่ะคุณจะลืมสงสารตัวเราเองนี่แหละ อีกใบหนึ่งสิ แล้วก็มีไพ่ justice นะคะคุณมีวิธีการของคุณเนาะในเรื่องของการจัดการลูกหนี้นะคะหรือ ช่วงนี้ใครมีช่องโหว่ในเรื่องของการเงินมาคุยเนี่ยขอร้องล่ะช่วงนี้ไม่เป็นที่ปรึกษาให้กับใครในเรื่องของเงินคือปรึกษาเรื่องอื่นได้หมดยกเว้นเงินค่ะ โอเคจบนะนี่คือ energy นะคะของธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย